สวัสดีทุกท่านที่รับชมวิดีทัศน์อยู่ตอนนี้ ขอเสนอรายงานการดำเนินงานองค์กรนักศึกษา สกรอำเภอเมืองกาญจนบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ตามความต้องการของผู้เรียน โดยเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกคนมีโอกาสเรียนรู้ และเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้อย่างทั่วถึงเท่าเทียม และเป็นธรรมของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองกาญจนบุรี เชิญรับชมครับ
องค์กรนักศึกษาของเราเปรียบเสมือนจิตอาสาในสถานศึกษาที่นักศึกษาสามารถมีส่วนร่วม ในการบริหารพัฒนาจัดกิจกรรม ขององค์กรนักศึกษาของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองกาญจนบุรี ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองกาญจนบุรี ตั้งอยู่ใจกลางอำเภอเมืองกาญจนบุรี นำโดยนางสาวสุวิภา ขนชัยภูมิ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองกาญจนบุรี
โดยใช้หลักการ พี ดี ซี เอ สะพาน เอ็ม เค โมเดล การบริหารงานองค์กรนักศึกษา สกรอำเภอเมืองกาญจนบุรี ในการวิเคราะห์ วางแผน ดำเนินการ ตรวจสอบ และปรับปรุง การมีส่วนร่วมเปิดโอกาสให้นักศึกษาที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการตัดสินใจ ร่วมทำงาน ร่วมวางแผน และก่อให้เกิดความรักสามัคคี และตกลงร่วมใจกับองค์กร เพื่อให้มีศักยภาพในการทำงานขององค์กร องค์ประกอบที่หนึ่ง การบริหารการดำเนินงานองค์กรนักศึกษา สกรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองกาญจนบุรี ได้จัดทำและดำเนินกิจกรรมตามแผนงานโครงการส่งเสริมองค์กรนักศึกษา สกรอำเภอเมืองกาญจนบุรี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และสอดคล้องกับแผนโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการองค์กรนักศึกษา สกรอำเภอเมืองกาญจนบุรี ในการแต่งตั้งคณะกรรมการองค์กรนักศึกษาในครั้งนี้ นางสาวกัญญลักษณ์ กนกขวัญชาญกุล ได้คัดเลือกเป็นประธานคณะกรรมการองค์กรนักศึกษา สกรอำเภอเมืองกาญจนบุรี ซึ่งประกอบไปด้วยนักศึกษาของ สกรทั้ง สิบสาม ตำบล ของอำเภอเมืองกาญจนบุรี พร้อมด้วยมีครูที่ปรึกษา สาม ท่าน คือ นายสุชาติสุขใส ครูอาสาสมัคร นางสาววราภรณ์ เอี่ยมแทน ครูกศน.ตำบลบ้านเหนือ และนายณัฐเมธ เสริมสุข ครูกศน.ตำบลหนองบัว ซึ่งปฏิบัติหน้าที่เป็นศูนย์กลางดำเนินงานและจัดกิจกรรมร่วมกันของนักศึกษา ต่อประสานงานระหว่างนักศึกษา สกรกับสถานศึกษาและชุมชน เพื่อช่วยเหลือนักศึกษา สกรให้มีพัฒนาการเรียนรู้และจบการศึกษาตามหลักสูตรอย่างมีคุณภาพ รวมทั้งส่งเสริมสนับสนุนนักศึกษา สกรให้มีส่วนร่วมในการดำเนินงานและจัดกิจกรรมของสถานศึกษา หรือเข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนและสังคม และอนุมัติโครงการโดยคณะครูและผู้บริหารสถานศึกษาของ สกร.อำเภอเมืองกาญจนบุรี ซึ่งมีความสอดคล้องกับแผนโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนของ สกร.อำเภอเมืองกาญจนบุรี ตรงความต้องการของนักศึกษาให้ได้มากที่สุด ทำให้องค์กรนักศึกษา สกร.อำเภอเมืองกาญจนบุรี และคณะครูเกิดองค์ความรู้ใหม่ๆ เพื่อพัฒนาการศึกษาในสาขาวิชาต่างๆ ให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น เป็นการนำข้อมูลมาแก้ปัญหา เพื่อให้นักศึกษาและคณะครู สกร.อำเภอเมืองกาญจนบุรี สามารถแก้ไขปัญหาได้ตรงประเด็น องค์ประกอบที่สอง กิจกรรมช่วยเหลือนักศึกษา สกร.ให้มีพัฒนาการเรียนรู้และจบการศึกษาตามโครงการของหลักสูตรอย่างมีคุณภาพ เปิดโอกาสให้องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในการวางแผนและดำเนินกิจกรรมด้านวิชาการ การตามโครงการต่างๆ ซึ่งเป็นการกระจายอำนาจการศึกษาให้ผู้เรียนเข้ามาบริหารจัดการเพื่อพัฒนาให้สถานศึกษาสามารถพัฒนากระบวนการเรียนรู้ของนักศึกษาให้มีประสิทธิภาพและเหมาะสมยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเยี่ยมบ้านของนักศึกษา โดยเป็นผู้ประสานให้ครูผู้สอนสามารถเข้าถึงผู้เรียนอย่างทั่วถึง ส่งเสริมแนะแนวด้านอาชีพให้กับนักศึกษาและประชาชน การเพิ่มศักยภาพและขีดความสามารถในการประกอบอาชีพของชุมชนให้มีความเข้มแข็ง มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งยังเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีต่อการเปลี่ยนแปลงของระบบเศรษฐกิจในยุคปัจจุบัน ทำให้นักศึกษา สกร.อำเภอเมืองกาญจนบุรี และประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดี และมีความยั่งยืนขึ้น องค์ประกอบที่สาม กิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนนักศึกษา สกร.ให้มีส่วนร่วมในการดำเนินงานและจัดกิจกรรมของหน่วยงานและสถานศึกษา การจัดกิจกรรมส่งเสริมพฤติกรรมคุณธรรมจริยธรรม ปลุกจิตสำนึกการเป็นพลเมืองที่ดี สร้างเสริมระเบียบวินัย ช่วยพัฒนานักศึกษา สกร.อำเภอเมืองกาญจนบุรี ให้เป็นผู้ที่มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ส่งเสริมการเข้าร่วมกิจกรรมต้านยาเสพติดและอบายมุข ตามโครงการต้านยาเสพติดของนักศึกษา สกร.อำเภอเมืองกาญจนบุรี การเข้าร่วมกิจกรรมวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของประเทศไทย การทำบุญตักบาตรประเพณีลอยกระทง การเข้าร่วมกิจกรรมวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น สวัสดิภาพความปลอดภัยในชีวิตของนักศึกษา สกร.อำเภอเมืองกาญจนบุรี ตามโครงการการขับขี่ที่ปลอดภัยในชีวิต การรณรงค์การสวมหมวกนิรภัย ไม่ให้เกิดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินทั้งของตนเองและของผู้อื่น ร่วมกับการจัดกิจกรรมกีฬาสันทนาการและส่งเสริมสุขภาพ เช่นการแข่งขันกีฬากิจกรรมส่งเสริมสุขภาพการต่อต้านยาเสพติด การให้ความรู้ด้านเพศศึกษา กิจกรรมการอนุรักษ์แหล่งน้ำ อาสาการปลูกป่าทดแทน โครงการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การทำโครงงานการประดิษฐ์จากเศษเศษวัสดุเหลือใช้ ส่งเสริมแหล่งเรียนรู้ โคกหนองนาโมเดล คือพัฒนาหลักสูตร สื่อ เทคโนโลยี และนวัตกรรมทางการศึกษา แหล่งเรียนรู้ และรูปแบบการจัดการศึกษาและเรียนรู้กับบริบทสภาวะทางสังคมปัจจุบัน ความต้องการโครงการเทิดพระเกียรติ โครงการรักการอ่าน กิจกรรมอาสายุวกาชาด องค์ประกอบที่สี่ กิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนนักศึกษา สกร ให้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมหรือเข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนและสังคม นักศึกษามีส่วนร่วมจัดกิจกรรมจิตอาสาการบำเพ็ญประโยชน์ เช่น การพัฒนาศาสนสถาน และกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ส่งเสริมหรือเสริมสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน จัดกิจกรรมที่ร่วมกับหน่วยงานและองค์กรในชุมชน สุดท้ายนี้ เราองค์กรนักศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ อำเภอเมืองกาญจนบุรี หวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนนักศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ อำเภอเมืองกาญจนบุรี ขอบคุณครับ